วันนี้ผัดไก่ใส่ขิง นี่ค่ะไก่ pepper หรือว่าพริกหยวกนะคะ กระเทียม ขิง หอมหัวใหญ่ ต้นหอมเจ้า ไปผัดกันเลย ผัดไก่ใส่ขิง แต่ละมื้อแต่ละวันก็บ่ฮู้จะสรรหาหยังมาทำหื้อเนาะ ขนาดกิ๋นข้าวอย่างเดียวนะ กับข้าวอย่างเดียวเนาะ ถ้ากิ๋นหลายอย่างอย่างเมืองไทยจะทำยังไง บางคนบอกสมศรีอะรวยแล้ว <laughs> กินแบบนี้รวยแน่ว่ะ มันไม่รู้จะหาอะไรมาทำกินนะ มันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ เมืองไทยก็คือสั่งแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้ว จะทำกี่อย่างก็ได้ กับข้าวผักเผือกมันหาได้ง่ายเนาะ อยู่ต่างประเทศสมศรีก็ต้องคิดตลอดเวลา ถ้าไม่มีเนื้อมีไก่ คุณสามีเขาก็ไม่กิน เขาเป็นฝรั่งอะเนาะ เขาจะไม่กินแบบผักธรรมดาเหมือนเราอะ เออ ประมาณนั้นแหละ อย่างเราอะ ผัดผักเปล่าๆ กินกับข้าวต้มเราก็กินได้ แต่เขาไม่ใช่ไง ทำอาหารก็สูตรใครสูตรมันนะคะ สมศรีใส่กระเทียม ใส่ไก่ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป เสร็จแล้วผัด ใส่ขิงกับพริกหยวกลงไปเจ้า ใส่ชูรส น้ำตาลนิดนึง ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำนิดนึง พริกไทยแค่นั้น ก็สูตรใครสูตรมันอย่างที่สมศรีบอกแหละ แล้วจะใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึง เพราะว่าจาคอบเขาชอบเอาราดข้าว ถ้าทำอาหารหลายๆ อย่าง แกก็ไม่กิน แกจะกินอย่างเดียวแหละ ทำหลายอย่างก็ทิ้งนะคะ บ้านนี้ทำกับข้าวจะไม่ค่อยทิ้ง ชีวิตเมืองนอกอะ ฝรั่งส่วนมากเขาจะกินอาหารจานเดียวเนาะ สังเกตดูเวลาไปร้านอาหารเขาก็จะสั่งจานใครจานมัน เขาก็จะกินแบบนี้แหละ ทำไมสมศรีถึงผัดเยอะ จาคอบกินคนเดียวนะ เพราะว่าผัดไว้ แกห่อไปทำงานพรุ่งนี้ด้วย พรุ่งนี้เช้าสมศรีก็ไม่ต้องทำกับข้าว ใส่ต้นหอมลงไปเลยเจ้า แค่นี้ก็เสร็จ เดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมไม่ใส่เห็ด ก็คือมีอะไรก็ใส่ไอ้แบบนั้นค่ะ จะไม่ค่อยมีเครื่องครบเหมือนอยู่เมืองไทยเนาะ เมืองไทยจะต้องใส่เห็ดหูหนู ใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่น แต่ที่นี่ไม่ เครื่องไม่ครบนะคะ มีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นเจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ตักข้าวไปให้แกเลยค่ะ
ใส่
ผัดไก่
ผัดไก่
ใส่ขิง
ใส่ขิง
Yes.
ไก่ chicken.
Yes.
ขิง ginger.
ขิง ขิง
ขิง
Yes.
Ginger.
Yes. อร่อยไหม
Yeah. Very good chicken, honey. Very soft.
Yeah, that one good chicken. If you buy that one, dry one, you know. That one big
Big one.
Yeah.
Yeah.
Dry one. That one อร่อย.